สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 16 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณผู้ฟังที่รักก็สามารถที่จะหาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มาอ่านเป็นการเพิ่มเติมอีกก็ได้เพราะว่ายังมีเนื้อหาเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอยู่ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ เยอะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้ชื่อว่าว้าวุ่น ผู้นำฝ่ายค้าน หมายความว่ายังไง เริ่มต้นเนี่ยผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับด้อมส้ม จะได้เลิกว้าวุ่นกันสักทีหนึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยวันที่ 15 กันยายน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกล โดยอ้างบอกว่าเป็นการเปิดทางให้ตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พิธาเนี่ยมีการแจ้งทาง Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เรียนสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่าน และพี่น้องประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศ แม้วันนี้ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลจะต้องเดินหน้าสู่การทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน ในฐานะฝ่ายค้านที่มีเสียงมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยกำหนดให้ผู้นำฝ่ายค้านจำเป็นต้องเป็นสสที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านอันดับที่หนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยผมยังอยู่ภายใต้คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ผมเลยไม่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนราษฎรได้และก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน ในระยะเวลาอันใกล้นี้ได้ ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้หารือกับคณะกรรมการบริหารและก็สสของพรรคก้าวไกลแล้ว ก็เห็นว่าบทบาทผู้นำฝ่ายค้านเป็นบทบาทที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อระบบรัฐสภา และสมควรจะเป็นบทบาทที่ต้องรับผิดชอบโดยหัวหน้าพรรคของพรรคฝ่ายค้านหลักในสภาซึ่งตอนนี้ ก็คือพรรคก้าวไกลผู้นำฝ่ายค้าน จะเปรียบเสมือนกับหัวเรือที่กำกับทิศทางการทำหน้าที่ในสภาของฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบทวงดุลรัฐบาลและผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลงที่ยังตกหล่นจากนโยบายของรัฐบาลให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลณขณะนี้เพื่อเปิดทางให้พรรคเลือกสสที่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนที่ผม ผมขอยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าไม่ว่าสถานะของผมจะเป็นอย่างไรผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แต่ยังคงทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลแล้วก็พี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังและสุดความสามารถเพื่อ ขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาร่วมกัน แล้วในวันที่ 24 กันยายนนี้ผมขอเชิญสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินที่อาคารกีฬาเวท 1 เขตดินแดง กรุงเทพมหานครเพื่อมุ่งหน้าสู่การสร้างพรรคการเมืองที่เข้มแข็งของพวกเราไปด้วยกันนะครับ ด้วยความเคารพในอำนาจของประชาชน นี่แหละครับข้อความใน Facebook ของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ผักกาดหอมบอกว่ารับทราบครับรับทราบก็เป็นไปตามที่เคยปราศัยก่อนหน้านี้แหละครับพิธาเนี่ยบอกว่าไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31เท่านั้นก็ต้องถือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเดินไปในทิศทางที่ถูกที่ควรและก็ถูกต้องแล้วนะครับ สภาผู้แทนราษฎรต้องมีผู้นำฝ่ายค้านครับ แต่ทีนี้มันมีประเด็นต่อเนื่อง คือหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ย จะต้องลาออกจากเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา106ที่บัญญัติเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้ว พระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุด และสมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร แต่งตั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรบัญญัติเอาไว้อย่างนี้แหละครับทีนี้ก็ว้าวุ่นสิครับทีนี้ ก็ต้องเอาตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยไปแลกกับผู้นำฝ่ายค้านคือเดิมทีเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาไม่สนใจตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเลยนะครับเขาทำราวกับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นส่วนเกินทางการเมืองยังไงอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าตำแหน่งรองประธานสภาเนี่ยมันสามารถตอบสนองการเสนอกฎหมายเข้าสภาได้ง่ายกว่าแต่สุดท้าย คงจะตกผลึกแล้วนะครับว่าถ้าหากประธานสภาไม่เอาด้วยเนี่ย จะยัดใส่ร่างกฎหมายเข้าระเบียบวาระการประชุมเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับ ก็มาตรา 112 นี่แหละครับที่พรรคก้าวไกลหมายมั่นปั้นมือว่าจะแก้ให้ได้ แต่พวกหัวหมอเนี่ยมันเยอะไงครับนำเสนอแบบศรีธนญชัยไม่ได้สนใจกฎเกณฑ์ที่พึงปฏิบัติกันเลย สมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเคยเป็นกกต.มาก่อนแล้วก็เป็นนักวิชาการอยู่ด้วยเคยสอนหนังสือมาด้วย เสนอให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเล่นเกมโกงสมชัยบอกว่าอย่างนี้ พิธาลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับแปลว่ากรรมการบริหาร ต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งชุด ประชุมสมาชิกพรรคเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคใหม่ภายในเวลา60วันแต่ยังมีกรรมการบริหารเนี่ยรักษาการอยู่นะครับ ที่ประชุมร่วมสสกับกรรมการบริหารพรรคลงมติสิครับ ไม่น้อยกว่า3ใน4ลงมติแล้วขับหมออ๋องเนี่ยออกจากพรรคไปเนื่องจากขัดมติที่ขอให้ลาออกจากรองประธานสภา พอขับไปแล้วปุ๊บ หมออ๋องก็ไปหาพรรคใหม่ให้ได้ภายในเวลา30วันเช่นไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะทำให้หมออ๋องเนี่ยยังมีสมาชิกภาพเป็นสสอยู่และก็คงตำแหน่งรองประธานสภาเอาไว้ได้ก้าวไกลก็เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็เท่านี้แหละครับ สรุปคือได้ทั้งรองประธานสภาแล้วก็ได้ทั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสสฝ่ายค้านเท่าเดิมพรรคเป็นธรรมก็มีสสเพิ่มอีก1คน ใครวางแผนให้นะมือยิ่งกว่าชั้นเซียนเหยียบเมฆอีก สมชัยคิดอย่างนี้นะครับ ก็ประกาศหอมบอกว่าคงจะว่างมากนะครับเอาอย่างนี้นะครับ ลองกลับไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา106เอาให้แตกก่อนเลยนะครับใช้คำว่าและ ไม่ใช่หรือนะครับ คำว่าและนะครับไม่ใช่คำว่าหรือคนละอย่างกัน ฉะนั้นผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยจะต้องมาจากพรรคฝ่ายค้านที่มีสสมากที่สุดและ สมาชิกไม่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ตำแหน่งประธานสภาและก็ตำแหน่งรองประธานสภาคำว่าและเนี่ยหมายถึงทั้งสองไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งส่วนคำว่าหรือเนี่ยคืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ในสองอย่างนี้ ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน ไม่ใช่ส่วนเกินทางการเมือง ที่ประเทศอังกฤษประเทศต้นแบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเนี่ยเขาก็มีผู้นำฝ่ายค้าน ของไทยเรามีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2517 นะครับ มีผู้นำฝ่ายค้านมาแล้ว8คนด้วยกันแล้วก็มีสถิติที่น่าทึ่งคือครึ่งหนึ่งของผู้นำฝ่ายค้านจาก8คนเนี่ยมาจากพรรคประชาธิปัตย์ 1. หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทจากประชาธิปัตย์ 2. ประมาณอดิเรกสารจากพรรคชาติไทย 3. พลเอกชวลิตยงใจยุทธจากพรรคความหวังใหม่ 4. บรรหารศิลปอาชาจากพรรคชาติไทย 5. ชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์ 6. บัญญัติบรรทัดฐานจากพรรคประชาธิปัตย์ 7. อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากพรรคประชาธิปัตย์และก็ 8. สมพงษ์อมรวิวัฒน์จากพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดนะครับว่าตำแหน่งนี้ไม่สำคัญเพราะว่ามีอำนาจหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับคือมาตรา 155 เนี่ย บัญญัติว่าผู้นำฝ่ายค้านขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมรัฐสภา เพื่อหารือร่วมกับคณะรัฐมนตรีในกรณีที่มีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงความปลอดภัยหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศ มาตรา 270 วรรค 4 ผู้นำฝ่ายค้านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่วมเพื่อวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติใดเป็นกฎหมายปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญหมวด 16 การปฏิรูปประเทศหรือไม่ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภาเห็นไม่ตรงกัน มาตรา 203 กับมาตรา 217 บัญญัติว่าผู้นำฝ่ายค้านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็สรรหาผู้ที่จะดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระด้วยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยให้อำนาจหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านมากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นฉบับประชาชนซะด้วยซ้ำไป ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มาจากประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดในประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ต้องเรียกว่าพิธาเนี่ยกำลังกลัดกระดุมเม็ดแรกถูกแล้วนะครับ รอดูเม็ดต่อไปกันแล้วกันจะมีการหมกเม็ดตามที่พวกว้าวุ่นเนี่ยเขาเสนอกันหรือเปล่านะครับ